แจ่วบักพริกหยวกจ้ามื้อนี้สวัสดีจ้าแจ่วบักพริกหยวก ครัวมันเป็นสิเนาะค่ะพี่น้องครัวฝรั่งมันสิหันหน้าเข้าแก่เข้ามุมมึงสิแหม มันต้องอันตั้งกล้องฟังพุ่น ตั้งกล้องฟังพุ่นเดี๋ยวข่อยให้ผัวข่อยสอนอีกเที่ยนึงก่อนข่อยขี้ปึกว่ามันขี้ปึกมันเฒ่ามันบ่อยากจำข่อยสิแก้วบักพริกหยวก พริกพริกกระเทียมหอมแดง พริกกระเทียมหอมแดง คั่วคั่วพริกนี่เวลาเขาคั่วเขาตัดน้ำเด้อถ้าบ่ตัดเป็นหน่วยเวลาเขาตำมันจะเด็นเข้าตาเขาตัดเคล็ดลับของมันตัดไปน้ำ คั่ว แล้วก็บักพริกหยวกแล้วก็อ่าอันนี้ ยายนี้ชอบกินแบบนี้เนาะค่ะสีใส่เห็น ขิงไปด้วยขิง ขิงหอมๆเวลาเขาแก้วพริกหยวกใส่ขิงไปน้ำแล้วก็ใส่ผักหอมเปรย์ไปน้ำมื้อนี้บ่มีบ่มีผักหอมเปรย์ผักใบเลื่อยบ้านเขาอ่ะนั่นแหละแก้วบักพริกหยวกใส่ผักใบเลื่อย มันสิหอมแซ่บ เข้ากันเป๊ะเลยจ้ะ ใส่ขิงไป กินกับอีหยังวะติคะพี่น้องข้อยสิกินกับ อัน อ่อมอ่อมที่ข่อยอ่อมไว้นั่นแหละค่ะ อ่อมไข่อ่อน ปาดที่โทปาดที่โทปาดที่ทัง ข่อยว่ามันยี่สิบปีข่อยว่ายี่สิบปีข่อยกินตั้งแต่ข่อยเป็นเด็กน้อยไข่อ่อนเนี่ยจ้ะข่อยบ่เคยกินจักเที่ยตั้งแต่นั้นมา ข่อยมาอยู่สวีเดนมากินอีกนี่ ป๊าดเพิ่งรู้ว่าของแซ่บของแซ่บไข่อ่อน ไข่อ่อนแม่ผัวข่อยเห็นเว้ยผัวข่อยย่านเรียกว่าบื้อพวกเธอกินอีหยังซั่นวะทางเที่ยก็เป็นฝรั่งเขาย่านคือกันเด้ค่ะพี่น้องมันไม่ใช่สิ่งสกปรกนะแต่ฝรั่งเขาบ่กินตับไตไส้พุงกินคงกินไข่อย่างสิ่ไหมค่ะ เขาก็ต้องเข้าใจเขาเขาก็ต้องเข้าใจเขา พริกหยวกพริกหยวกเม็ดข่อยก็บ่เอาออกเพราะว่าให้มันมีเม็ดนำ มันจะเป็นอ้วนรั่วมันจะเป็นตะกินใช่ไหม ทำอาหาร มันไม่มีอะไรตายตัวชอบใครชอบมันมันอยู่ที่เคล็ดลับเสน่ห์ปลายจวักของแต่ละคน พ่อแม่เราพาทำกันกินบ้านทุกบ้านทุกเรือน ใครอยากกินแบบไหนก็กินไป ไม่ชอบอะไรที่มันละเอียดมากๆชูรสเถอะแล้วสิมีอย่างอาหารอีสานแล้วพี่น้อง อาหารอีสานก็มีชูรส นี่เราค่อยใส่น้ำมะขามน้อยนึงจ้ะบ่ใส่หลายบ่ให้มันออกส้ม ออกออกเปรี้ยวแล้วมันบ่แซ่บ น้ำปลาแดกเลย โพดน้ำปลาแดกแล้วไป บ่มีผักอันนั้นมันบ่มีผักอันใบเลื่อย ก็ไม่ต้องใส่ถ้ามีแล้วใส่หอมหู หอมผักใบเลื่อยกับขิง นี่แหละค่ะอาหารอีสาน มันกินแล้วมันก็ไม่อ้วน ข่อยเป็นคน ข่อยเป็นคนที่ ทันสมัยนะ ข่อยเป็นคน ข่อยบ่แม่นเป็นคน หรือการเลี้ยงลูกการอีหยังแต่ข่อยเป็นคนที่ทันสมัยแต่ มันทันสมัยเฮาอยู่เมืองทันยิ่งยิ่งอยู่เมืองที่เจริญ เฮาเป็นคนที่เจริญแล้วเราก็เลยอยากกินอะไรที่มันเป็นโบราณ เฮาเฮาอยู่แบบโบราณแต่ตัวตนของเราเข้าใจง่ายๆ มีเหตุผลแม่นว่าค่ะพี่น้องเออเป็นคนทันสมัยแต่กินแบบโบราณคือยังบ้านสสไตล์ของข่อย อุ้ยแก้วพริกหยวกพี่น้องเอ้ยกินกับผัก แม่นางอูย่าลา มันสิหอม หอมคิงไหมค่ะ หอมคิงที่ข่อยใส่ไปวันนึงน่ะหอมคิงแล้วกันใส่ใบอันผักใบเลื่อยเฮาน่ะเข้าไปอย่าเฮ็ดให้มันนั่นตอนนั้นเลยเฮ็ดมันเป็นใบให้มันน่ากินเวลาเขาปากเขา ย่ำกินกับผักแน่ใส่มันจะเฮ็ดให้อยากกินผักขึ้นแล้วก็ผักเราไม่ต้องทำให้มันสวยไม่ต้องไปหั่นเยอะ ถ้าอยากกินผักน่ะมันสิเชิญชวนยั่วยวนเฮาผักเวลาเฮาเฮ็ดเป็น เป็นแบบ บ่ได้ตั้งใจนะคะมันสิน่ากินพี่น้อง บ่รู้นะ ข่อยจะเป็นแบบนั้น การที่ข่อยเริ่มกินผักใหม่ๆข่อยก็เป็นแบบนั้นล่ะมันเลยเฮ็ดให้เฮาอยากยิ่งยิ่งไปหั่นไปหยังเสียข่อยบ่คิดอยาก ได้เลยจ้าแจ่วบักพริกหยวกเดี๋ยวสิจัดจานลงให้เบิ่ง <laughs> ไข่แน่แล้วล่ะ อุ้ย